ถึงหมานอยู่บ่
พูนนางเอก
ดนแล้วไปเฮากองแล้วอายแล้ว
เออเคินหลักอายไปเลยดิสบายดีเด้อ
สบายดีแต่ไกลแท้เนาะ
แม่นบ่สบาย
ย้ำๆมาพี่หน่อยนึงย้ำมาหนึ่งป๊าดสบาย
โอ้
สบายงามแท้เนาะ
เอาไว้ เอาไว้ด้วย
<laughs> ปะน่ะสวยสมกับเป็นแม่ค้าได้เดี๋ยวนี้เนาะ
แดดอ่ะสบายดีเด้อสบายดีไหม เอฟ ซี
อืม
กินฮอดคิดถึงกันอยู่บ่เนาะ
คิดถึงกันแล้ว
โดนเลย
เอฟ ซี ให้เขามาหาตลอดอยู่
นี่บ่
อายมีเวลาเข้า
โดนอะไร
ไอ้
มาบ่
ไอ้เข้าแต่ป่าโพดบ่ได้มาพี่
พอเห็นจูงรถดูบ่
อ่า
เห็นโซ่รถขาด
ช่วงนี้เข้าชนบทช่วงนี้บ่มีเวลามาทางพี่ไปได้น้องต้นอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อืม คือเก่าอยู่ดีมีแฮง
ร่ำรวยกว่าเก่า
แล้ว พอ
นบเอาละต้นสาธุบ่
พอได้กระตัดแล้วนะโอ้สาธุอันนี้เลยเนาะเออ
เออ แต่มันได้คือไอเบาเด้อนี่
ย่านว่าร่ำรวยกว่าเก่าเนาะเอออ้ายว่าหยอก
อายก็อยู่ดีมีแฮงก็กินต้มมี่บ่
บ่บ่ปานใดแหละ
ช่วงนี้กินแต่ต้มมี่อายกับเอ้ย
เออกินต้มมาม่าตลอดช่วงนี้
ตรงมามาไทยเหรอ
บ่แล้วของ
มาม่าไทยแหล้วเนาะ
ของเวียด
อืมจักเวียดจักไทยกินหมดยามหิว
ของเวีย แม่
แซ่บได้ยามหิวได้
แทบลูกตุ่นยังกินต้มมี่ซุมืออยู่
อืม
นบเอ้ยกินต้มมี่แล้วเอ้ยจังน้ำหนักเอ้ยจังลง
แม่นบ่ อ่าปิดกล้องพี่ก่อนทางใดแต่มันคือมืดแท้เนาะ
เออสบายดีเด้ออยู่กองกีฬาบนเก้าบนเดิม
พี่ทางนี้แม่พี่เด้อสบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
สบายดี โดยสบายดีอยู่ดีมีแฮง
พุทธาสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี
ป้าต้องไปเห็นดนเลย
กำไรเอ้ยตุ้นและไหมหนึ่งก็ได้
ไปโรงเรียนเด้อปีหน้าเด้อ
แล้วไม่ล่ะ
ปีหน้าจักปีเด้อปีหน้านี่พอดีหกบ่หกหรือเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดปี
พอดีไปแล้วปหนึ่งแล้วแหละเขาเอาไปนะ
ล่ะ
อืมไปได้บ่มีความรู้ได้
ชุดใจปอปอเริ่มไปนะปสองหรือปสาม
สุดใจไปทางใดล่ะ
เพิ่นลงเช
ลงเซไปลิ้นนะเนาะลิ้นน้ำเซนะเนาะ
เล่นน้ำเช่
อ่ะ
นังนี่ก็ได้ตุนนี่เย็นในหนังเหือนเก่านี่นะ
ยันจับกล้องหาแล้วบ่
ผู้ใดเย็น
เพิ่นว่า
ไหวเนาะ
ผู้ใดเย็น
เฮ็ดแล้ว
เนอะ เย็นเลย
ขึ้นห้องบ่ทอง
จะมืดบ่
มืดบ่
บ่ก็บ่มืดพอดีเจ้าบ่ฮ้อนบ่
บ่เลยเย็นเลยอยู่นี่นะ
ยืน
เย็นบ่
นกพัดจึงก็ห่มมาแล้ว
เด้แดดส่องอยู่หั่นน่ะแดดส่อง
แล้วก็ส่งแต่ซ้ำนี้ซื่อๆ
อ๋อทนได้ก็อยู่
สีทนได้
ได้ดี
ช่วงนี้เฮ็ดหยังซะเขาอีแม่ได้เฮ็ดหยังช่วงนี้
เพิ่นบ่ไปสวน
เริ่ม เฮ็ดสวนเนาะ
แม่นเพิ่นไปจอบแต่สวนเพิ่นนั่นล่ะ
เอองามบ่มาซิลีปูแคมเซ่นะ
ชุด ก็งามอยู่ลูกหักกับกับฝนตกมันเพ็ก
แน่ หากฝนตกนี่เนาะ
เพ่งเฮาหมดแล้ว
แม่น
โอ้เฮ็ดสวนแคมเซ่บ่แบบนี้
สิ
ปูมาสลีใด
ปลูกสาลี
ปลูกสิริปลูกแตงลูกเอามาให้โดย
ดินดินผู้ใดล่ะดินเฮาบ่ดินเขา
นิดนะบ่าวหั่นแหละขอเฮ็ดให้
ดินโอ แคมเซ่พุ่นนะ
แม่นบ่
แม่น
แม่น
บ่
เข้มซื่อ
พาเอ้ยไปนะบ่
แม่นกายบนเฮาเอาผักตำลิงหั้นเด้เอ้ย
ทางกอไผ่
โอ้
เท่านั้นแหละ
อ๋อ
ทาง
กว้างเติบบ่
เออก็กว้างเติบ
เฮาเฮาปลูกสาลีหยังแม่ปลูกสาลี
ปลูกแต่ชลีกับมะแตงหั่นแหละ
สาลีข้าวเหนียวเฮานี่บ่
แม่นน่ะ
บ่ได้ปลูกสาลีพันธุ์แน่เนาะ
บ่
สาลีข้าวเหนียวข้าวโพด
ข้าวเหนียวแซ่บเอ้ย
ข้าวโพดเพิ่นปลูกข้าวโพดเฮ็ดสวนปลูกข้าวโพด
มาแต่งตัวเฮาขอน้ำมันนั่นน้ำมัน
แม่น
น้องใจบ่
ใจนะเด้
โอ้เอาพันธุ์นะบ่
แม่น
โอ้คันได้พันนี่คักเด้อหน่วยหน่วยบักใหญ่ๆหนึ่ง
อ่าพันธุ์ พันธุ์ อ่า
มันแต่งหยัง
สาวผู้ไทยเอาพันธุ์พันธุ์มักแตงที่เอาแต่
บ้านน้องใจ
แต่บ้านน้องใจเด้แต่ไฮ่น้องใจเด้อท่านผู้ชม
มีตักอยู่เด้อทางหลังหั้นเด้อยันเมื่อย
อ่า
<laughs>
และเอามาปันแบ่งปันให้
แบ่งปันได้แม่อยากได้ได้แม่เห็น
ให้เขาแม่เอาไปปลูก
แม่ก็ดีใจได้
แม่เห็นอยู่ในอันคลิปแล้ว
ลูก
ว่ามันสิมันสิใหญ่คือกันบ่เนาะมันสิ
แม่
ง่ายหั่นแหละ
ใหญ่คือเขาบ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่คือกันค่ะว่าเป็นก็แม่นใหญ่คือกัน
ใหญ่กันบ่ มันเป็นน้ำดินบ่หรือเป็นน้ำพันธุ์
เป็นพันธุ์
เป็นน้ำพันธุ์แหละมักแตง้หา
โอ ลองเบิ่งเนาะ
ถ้าว่าบ่งามก็มันคือสิบ่ใหญ่คือกัน
อื
<laughs> มัน
เบิ่ง
ม
น้อย
เอามือให้เขาอีแม่อยู่บ้านเอาจะสิได้แนวอยู่บ่เอามือให้พุ่นกะ
คันเขาเจ้า
อืม
มักไอ้พันธุ์มักแตงนะเฮาไปปลูกตามไร่
มันสิใหญ่ได้บ่
ตามสวนก็ได้บ่ตามสวนก็ใหญ่คือกัน
ได้ ง่ายได้เลย
มันมักกอไผ่กอไล่แตงไห้นะ
โอ แค่นั้นเนาะ
ดินลามันบ่ได้เป็นปานใด
แต่ว่าเพิ่น
เออเป็นอยู่บ่ใหญ่
แต่ว่าช่วงช่วงนี้มันปลูกปลูกปลูกสาลีปลูกข้าวโพดอ่าเอาไว้ขายแน่เนาะกินแน่เนาะ
อืม โดย
ลงขายตลาดเมืองเซโปน
บ่ <laughs> บ่พอได้ขาย
โอ้คือมันเป็นดีฮะ
เฮ็ดกว้างซ้ำบ่สวนซ้ำสวนตัวนี้บ่
กูขายแล้วลูก
กว่าเอ้ย
โอ้กว้างมันก็ได้แหล้ว
โอ้กว้างเสียดายเอ้ย
อืม พอได้ขายพอได้อ่า
สิมาสู่กินน้ำบ่
พอได้ทุน
ชำชวนมันเขาทิพมันนะชวน
โอ้ก็ใหญ่เติบเลยตัว
ง่ายหั่นแหละ
อืมเด้อ
ประมาณห้าสิบเมตรคูณห้าสิบเมตรเนาะ
มันเป็นแคมเซเด้เนาะ
ดินแคมเซมันงามอยู่แล้ว
แม่นอืมแบบลุ่ม
ทางกอไผ่ได้ฮอตชิบกอ
โดยโดย
โอ้พูดในทางกอไผ่
ปลูกแต่
อืม
สิได้มาแต่งมาแต่งอยู่กอไผ่หั้นแหละเพิ่นได้มาแต่งกินหั่น
<laughs>
เอาเพิ่นปลูกอยู่กอไผ่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
แม่ปุ
มันมักได้
งาม
แต่พลบ่
อืม
ชอบหัวบ่ได้เข้าเลย
ตกแม่ปุจะเดินหาแค่พลตกดูเพลงเพลงแอลและมันสลี
ผักผักอยู่นี่ก็ยังปลูกบ่แม่บ่
โอ้
ปุ
ในสวนตัวนี้
เด้เพิ่นซ้อม
ปลูก
มีสวนสลี
ลงไปตลาดแล้วนะ
พอได้ลง
แม่น
พอได้ลงขายตลาดเช้าเนาะ
โชย โดย
ได้งวดละแสนงวดละนั่นก็พอได้แก้ไขช่วงนี้ก็
ได้ละแสนปลายมันต้นเนาะแม่ลงขาย
หน่อไม้ก็ยังเขาได้หลายเนาะหน่อไม้เฮาไปเฮ็ดขายนี่
หน่อไม้แห้งบ่
พูนเดือนเดือนแปดเดือนเก้าพูนเฮ็ดหน่อไม้ขายเนาะ
ปิดแล้วเอามาเผ็ดดิบไปชาวไทยมา
แม่น
เนาะไปรอเก็บมา
เก็บพอได้กินอยู่ดอก
แรงๆก่อนเนาะ
เพชรดิ แรงๆก่อนกัน
แรงๆก่อน
อากาศเย็นต่อ
เย็นๆก่อน
ของผมก่อน
ผักหญ้า
อืม
เอามือแต่แกงหน่อไม้
เลยนะ
เห็นแล้วนะจะได้นะแม่น่ะ
เห็นแหละยัง
ผักแพรว
เอา
โอเค
ดับหมดแล้วอยู่ในเฮือนน่ะสิมาปูอันบนหนองสาน่ะ
ก็เอาลูกเอ้ย ผักแผ่วผักหยังก็เต็มเอาโลด
เอา
กินกับไข่ลูกโอ้ยสุดยอดเลยสวาไก่เนาะ
ลาย
อืม
แม่นว่าอยากกินข้าวได้อิ่มแล้วเขานั่น
ถั่วไก่อะแซ่บ
อืมเดี๋ยวอิ่มก็จะเว้าดังเฮ้ย
เออ
อย่าเว้าดังถามหมดหมู่คู่คนก่อนได้เฮ้ยเว้าหยังกันเนาะ
เออ ลืมลืมลืมจะได้ว่าตัวเองอิ่ม
อ่า อย่าตัดสินใจผู้เดียวได้
มือกล้องไม่อิ่มบ่แห้งแล้วตุนเอ้ย
อืม
เออ
เจ้ารับผิดชอบเด้อ
ต้มต้มไข่หั้นแหล้วบ่มีไก่เนาะน้องตุนบ่มีไก่
เพราะว่าเมื่อวานนี้เอ้ยก็ปฏิเสธไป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 จอบน้องธิดาเมื่อวานนี้นะว่าจ้ะเนาะสิบดอลลาร์เอ้ยเจ้าได้
ตุปูดน่ะตุปูดก่อนจ้ะ
เก็บมะเขือบ่
แม่นเก็บมาคือก่อนโอ้กูคงเตือนอะไรนะพิมพ์
เครื่องเครื่องขายของเราหลายเลยเนาะ
แม่เก็บผักเก็บผักไปตลาดบ่แม่
กินฟูดพักเพียงไก่
ผักสไลด์ก็กินเป็นผักสไลด์ไปกินไม่ได้ขมได้
จะช่วยทางการเมืองพี่มือ
โอ้มะเขือนั่นใหญ่คักเนาะน้องเนาะ
แม่น
ปุ๋ยพีดีงามใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยติ
บ่ขี้งัวนี่แล้วปุ๋ยกะ
อ่าฝุ่นคอก
เป็นคอกแม่น
แซ่บมันเลยเนาะ
อันออกเสือปับเลย
เอาโตใหญ่ๆให้มันหลามันเป็นไงมันแก่บ่
แก
โอ้
เก็บไปโล
ก็ ก็บริแกมันเนาะ
ยกมา
หมดตัวเป็นมันชอยบ่
มันเก็บกัน แล้วก็เช้าอื่น
ของเป็นคนนี้ก็
บอนคนตู้ซื่อ
เมียนอันนี้หอมตุนหอม
เบิ่งเครื่องเครื่องปลูกของฟังของเฮือน
ๆขายมัดเท่านั้น
น้องตุนท่านผู้ชม
มัดห้าพัน แต่มัดห้าพัน คือมัดสองพัน
ขายแม่เพิ่นเอา เก็บผักลงขายตลาดนี่งวดหนึ่งบ่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย บาทได้ท่านผู้ชม
นะ
อ่าเพิ่นเก็บขายตลอดนะ
แม่เก็บไปโลกนึงแล้วพักก็ได้พักพักอันหอมปุ๋ยเนาะ
ก็เหมือน
อันนี้เขามาเก็บอีกเดี๋ยวไปเก็บ
เราลงตลาดเช้าเก็บผัก
ตัดเป็นระบอก
ลงตลาดเช้า
เสริมลาบนั่นแหละ
บ่แม่นเพิ่นอยู่ละล่าได้
ไปไปคือตะกี้ช่วยพิมพ์มา
แม่น้องตุนนี่
เอาพิมพ์แปลตุลองผมมาเจาะเตียวลอง
ตอนนี้ก็เพิ่นปลูก
เราจะได้ตุลง
สาลีปลูกข้าวโพด
เออดอก มาเก็บเอากกนี่อีกเด้อ
สวนหนึ่งอยู่อยู่แคมเซพุ่นทางใดเนาะ
นี่ทำ
เบิ่งด้านน้องสาวของฉันนะ เด้ พักอัน
น่ะถึงปอเทียน
พักแง่นะจ๊ะเบิ่ง
ได้จะปอ
หัวระพานี่ต้นปอเต็มหมดสวนเนาะ
โอ๊ยตกเจอได้ขอบคุณของงูเสียดอกกำลังมาจะแล
เลย เรือแล้วแต่เลย
เนาะ
สิเดียวตอนนั้นเนาะแหกได้ไหนเลย
โป๊ก ตกใจคือของงู
เครือขมนะฮะไอเอาบ่
มะเขือคืน
มันคือคือ
บ่เอากะยามะเขือคืน
บ่ได้
<laughs>
ไปเอา
มาเกิดในมีแซ่บไปเนี่ยตัวเนาะ
เออว่ะ
ลุกปุ๊บตัวเนาะ
นี่ค่ะปิดมาเพชรเนาะ แดดได้เนาะผู้ไปเอาฝักแพรวก่อนบ่
แดด
ไปเอาผักแพรวกัน
มันคือสีห่มๆแน่
ก็ไปก็บ่ได้แดดปานใดนะ
เต้นก้อนบัดหนึ่ง ตินก่อนบัดหนึ่งวะ
นะพักนี่แกงหน่อไม้นะ
เอาเราได้เอ้ย
งามหมดเนาะผักเราป๊อ
เดี๋ยวนี้มันมา อ๋อ
ดผัก
นั่นแหละคอยจะอ๋อจะเสริมลาบนี่นะ
เติมเนาะ
พวกผักเสริมพวกนี้นี่งามทุกผักเลย
แม่วันมดบ้านได้เขาจะมามาเอานะบ่เจ้ย
ผู้ผู้ใดมีเวียกยังก็มาขอเอาเนาะ
แม่นมาขอแล้วว่าชุนี้ห้าโง่สองตู่มาเอาพักอยู่นี่นี่
เออ
กับเพิ่นกับบ่ได้เอาเงิน
กินแก้มเด้อืม
แม่น แบบว่าแกงน้ำเมาะน้ำไม้มาเอาอยู่นี่หมด
อืม
สบานบ่เพราะมีแต่แม่ได้ปลูกเพราะว่าเพิ่นมีน้ำมีใน
อืม
อุ้ยว่ามาแล้วก็จะอ่อน
เออเออเราจะเอาผักแพรวมาปลูกบ่
ขณะเฮาก็ยังเอามือ <laughs> เฮ้ยเออเอออย่าเอามาปลูก
บ่ เอาแบบเลยดิ
ลกเอาแล้วแหละ
เอาบ่เอาดูได้
มึงสัมปทานอย่าเอามาปลูกอ๋อไม่ยังเฮามานี่นะ อีแม่
อ้าว
หมา
บ่แม่น
งัวบ่
แล้ว
ยันแม่อันนั้นบ่แม่เพิ่นบ่
นี่นี่นี่นะนี่สมุนเฮามา
แม่นบ่
อาจารย์
หมาหมา
เป็นอันนั้นบ่เนาะ
เขาสิลกนั่นก้ามือปูหั่นนะเขาสิลกในใดบ่เจ้ย
ลุก
เอาให้แม่พุ่นลก
ทั้งห้าทั้งแล้ว
ก็ลกเป็นนะ
อีแม่ลกให้เนาะ
คือลกเองบ่
บ่เขาจะมันนั่น
แม่
กินกับอะไรปะจ้อย
น้องตุนลกให้ก็ได้
กินกับอันนั้นน่ะ
ให้ลูกบ่เอาและให้ลูก
ไข่ลูก
อืม
โอ้ยตบหูกันจนมีออกพุ่นละ
กินกับหยังก็ได้หมดนะ
อันนั้นสัวไก่แซ่บ
เนาะอีแม่ขยาย
อืม
ยำ
ยำก็ได้
ยำ
ยำไก่
มีแต่เว้าเรื่องของกินหมดของเรานี่
เอาพักกันหิวแล้วนี่
<laughs> บ่ว่ากินข้าวจนอิ่มแล้วยังว่าหิวอยู่พิลึกแท้
หิวแล้วบ่ ลม
มาเฮือนน้องต้นนี่
หิวตลอด
บ่ให้หิวนะ
ไม่ยังกระเพ็นเป็นตะกินหมด
อืม
แต่แบะมุดหานเอาแบะมุดบอกเฮ้ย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 แม่เฮ้ยแม่
ไรแบะ
จะไหนจะไหนแม่
ผักแพรวเด็ดเอาบ่นะผักแพรวนะ
เด็ดเอาอันนี้เด็ด
เด็ดเด็ดอันนั้นอันนี้เด็ดมากินตัวนี้นะมาเด็ดมากินส่วนเพิ่นเนาะมีเครื่องโคมีหมดไม่ต้องไปตลาดเลยเนาะต้นเนาะว่าจะแกงหน่อไม้มาบักจะแงะจะแกงหน่อไม้แบบ
หมัดหมัดหนักเอาไป
นะมาบวบกะ
เอาโบยผักหอมลาบอ่ะ
ฮะบ่เออมือมีมีสีลาบใส่
หอมลาบ
<laughs>
อย่าว่าแล้วซื้อระวังค่ะ
โอ้บ่จ้อย ขึ้นอ้อและน้องเด็ดเนี่ยเพราะว่าสาวไทยสั่งอึ่งน้ำเขา
อืม
อึ่งเผา
แซ่บแล้วนะคะ
โอ้ยแก้ข้าวขนาดแซ่บ
มาแล้วบ่อึ่ง
มาแล้วมื้อนี้ฮอด
เอาดู
อืม
ตอนแรกนี่ฮอด
กินต้มอึ่ง
ดูไป เอาตัวใดเด้ไปเลยตัวใดเด้
โอ้เสียดายอันหมาเขาเจ้าเฮามานั่นน่ะมุนหมดเลยนะผักแม่นะ
ตึ้งบ่ นั่นน่ะบ่ไอ้บ่นั่นน่ะเหรอรู้ทองจอท่านไหนเนาะ
คือการทางแม่เพิ่นก็ เออแบบนั้นแหละมาปุน่ะ
อืมบ่ต้องเอาอันนั้นหลายมีให้มีมีหากแล้วพอใส่ถุงยางมัดตีนมันไว้
เอาอย่ามาปุ
อืม
เพราะว่าอยู่เฮือนเฮามันดับหมดแล้วแต่ก่อนเฮือนเฮาก็หลาย
นี่
อืม
เพราะว่าหญ้าเฮาเก็บไปขายจนอันนั้นหมด <laughs> เพราะว่าบ่อยู่เฮือนเอ้ยน่ะมันงัวเฮาเด้งัวควายเฮา
จนร้อน อืม
นี่คันตัดต้นนี้ออกนี่แฮ่งบ่งามเลย
มันงำเนาะ
อ่ามันยังมีต้นนี้บังเลย
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเด้อแช่น้ำไว้
อ่าไปนั่นก็ได้
ช่องตรักไอ้เด้จะหวานกะกัดหรือได้เท่าไหร่คะ
เว้าภา เว้าภาษาเพิ่นอีกบัดนี้
อืม
แล้ว เอฟ ซี มีฮู้ดอกบัดนี้
เอฟซีงง
งงแล้วจักเว้าหยังโอ้บางบางบางท่านเพิ่นก็ฮู้เนาะ
บ่ฮู้ดอกฮู้
ฮู้บ่
ฮู้แน่กว่าเหียนเอาเบิ่งตลอดเนาะ
โอ้คัน คันผู้ไทยสิเพิ่นฮู้เด้อ
อืม เอฟ ซี ทางศรีสะเกษอะฮู้แล้วภาษาสวยเด้
แน่
ภาษา
ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์
ฮีบ่
<laughs> บ่แม่นเออ
<laughs> มีแม่นเนาะฮีแล้ว
ฮีฮีนี่มัน
อยู่ไส
จันทน์พุจันทน์
เออ
ภาษาเนี่ยค่ะ
เอ้า
ระยองฮิ
<laughs>
ระยองฮิ
คมอยู่บัดนี้
ระยองฮิสั้นจันฮิยาวอืม
เอ้าน้องสาวมันยังฟังกันเลย
ฟังเลยแต่อยากกลัว
จะไปไหนฮิเนี่ย <laughs> กินข้าวยังฮิ
มีแต่ฮีทั้งนั้นมา
<laughs>
มาโอ้ย
จักแม่นหรือบ่เฮาก็ว่าไปไปตื้อ
โอ้ยฟังกันเถอะโอ้มันมีอันนั้นได้หันได้
อะหยังเหยียบเครื่องปลูกบ่
มิมได้หันได้มิมได้
เออ
ข้างหลังอายค่ะ
มีบ่ทางมิม
ทางมิม
แม่น
เดี๋ยวคุณไปเอาน้ำมันเดาเว้ย
ว่าเลย
อืม
ยังมันเป็นน้ำเนาะ
เออไปไปเอาแกงมะเขือพอแล้วเดี๋ยว
พอแล้วเครื่องตัวปลูก
ซัมสิปุ๊แล้วเดี๋ยวกะ
บอกว่า
อืม
โอ้มันละลาย
น่ะทางอันนั้นน่ะตุน
นั่นไหนเราเบิร์นเนี่ยไปมัน
อยู่อยู่ใช้บ่มิมนะ
โอ้อันนี้นะ
เออ
นั่นเลย
อู้เนาะหมาทำมะยอของอีแม่นะ
ไม่มี
ย่างนี่ย่านเหยียบแต่เครื่องปลูกของเพิ่น
วันนั้นแหละ
จักตัวใดตัวยาไปไปพูดละ
ไปค่ะหาอันพูด
อยู่ในดินนี่แหละว่ะ
หัวสังไข่ ป้าต้องเขียวงามเลยหัวสังไข่กะ
อุ้ยละปุนะจนว่ามีมีดินป้าว่างเลยเหรอวะ
อ่า
ถ้าเราเฮ็ดโหได้ตัวนางอ้อมนี่คักเลย
เอาเอาไว้แข่ง ปลาแข่งยัง โคชิเซอร์
ต้นมะพริกแม่นมาได้เป็นหมด
นะมาเพชรมาแดงทั้งนั้นมาเพชรแดงนะ
น้อยๆเลยคือเป็นเป็นเนาะ
เลยเด็กเลยเจ๊นะ
บดน้องตุ้นปุ๊และนี่นะมาจอยเอกนี่นะ
อืมตอนเพิ่นขุดคุ้มปลูกเนาะ
เราเป็นคนคุดเอง
เออ
เออไปคุดคุด
ว่าหมูเห็ดเอาจะได้เป็นมะเพชรจน
แม่นเฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์หยอกซื่อๆเนาะ
ตัดรายการกึ่ง
เป็นอะไรใด
มัน
เออเฮ็ด
มือแม่นะ
มันจะหมูเห็ดคือ
นี่มาสลีข้าวเหนียวนี่ป้าจ้อย
อืม
แซ่บเดี๋ยวนี้พันนี้นะพันอีกนี่นะ
เอาไว้เอาไว้เด้อบัดละขอพันธุ์ให้แม่ไปปลูกปีหน้า
โอ้ยอย่านะ
ปลูกใส่เลย
ปลูก
เขาเจ้าชิไม่ได้ขายป้าจ้อยเอ้ยเขาจะไทยปลูกนะ
ปลูกจักสิบต้นพอ ปลูก
จาก
ปลูกที่
ปลูก
สิบต้นพอ
ต้นนะคะ
ปลูกอยู่สิบต้นพอเอาไว้กินเองนี่
ชอดแล้วพิมพ์พี่ยองกลับเขาบอก
เอาเข้าสวนมันก็คั้นในนิดนึงอะล่ะ
เอาไว้ เดี๋ยวว่าเห็น ยุงครบเนาะ
เออมาเคยขึ้นได้น้องพอตัวนี้
ก็มะเขือคืนก็ยังว่าอยู่
ยุดแล้วน้องอายกะ
คือครบ
อืม
หยุด นี่คือสวนคุณเจ๊
เออมาเพชร
เจ๊ใจนายกของคุณน้องพิมพ์มา
ปะกันก้อนก็ได้แต่นั้นนะ มามาเพชรก็ได้
ก็ได้ ก็จุดจัด จัดโยนนะ
ต้นนี่น้อยกับเพื่อคือดกก็ได้เนาะ
อืม เอาเลย
นี่ไปกินกาแฟนี่นะ
มันแซ่บเนาะ
ก็จะมากก็ได้เออบริกัดคำเดียว
เนาะ
ว่าแต่เรื่องกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ละมึง
นั่นแหละเราจังตุ้ยชาวบุไทยเรากินเก่งโพด
ง่ายเลยเลย ง่ายตัวนี้ เนี่ย
ภูมิใจจ้ะ
กันสุกมวยกับพิมพ์นี่เอ้ยเป็นกรรมการเลย เอ๊ะ
เบิ่งนะ ต้นน้อยๆอยู่แต่ได้สู้ชีวิตอะไร
เป็นนี่ เบิ่งแม่อันนี้ก็
นี่เป็นโทษได้เด้บาด
ต้องมันอยากเน่าเด้อ มันอยากเน่า
ปลาตัวหัวสิงไข่เราตัวนี้
บ่เจอ
เขียวงามขนาด
เอาละเมื่อกินกับอันนั้นเลย
ปลูกดอกไม้ก็มีเด้ปลูกดอกไม้ปลูกดอกไม้ก็ได้ขายเด้อ
วันศิลเออ
อ่าวันศีลวันพระเด้
เออวันนี้แม่ไม่ไปบนตลาดนะ
บ่
ฮะ
ไปโดนเราจะไปใช่ไหม เป็นเช้าจุ
มันหนาวก็มีได้ฝนตกหลาย
เอาสุดนะ มันก็ยงนะ
หนะละวานผักสะแงะนี่นะหนะวานบ่ได้ก็มีเป็นหมดนี่นะ
เสื้อ เสื้อผักสะแงะ
หนะผักสะแงะหมดอันอีแม่วานนะมื้อนี้นี่
อืม เอาละหวานแถวนั้นมันบ่ได้เป็น แบบไอ้
คุณทางแม่เพิ่นเก็บของเก็บผักขายอยู่พุ่นท่านผู้ชม งวดหนึ่งสี่ห้าร้อยบาทเจ้าคนหลาย
แม่นหมดในบ้านไม่มีแต่แม่บ่ออกไปขายผัก
แม่มีได้ไหม
เอาล่ะท่านผู้ชมเนาะคลิปวิดีโอนี้เฮาสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพุ่นละบัดนี้
เอาไปเฮ็ด ผักอีแม่
เหยียบมักสลีเพิ่นหากระปุกอะเด้อ
พักบ่ดีกะ หาใด
โอ้โหต้นมัสลีนะมันหมด
แม่นแล้วนี่นั่นพัก
โอ้มีแต่เครื่องปลูกเนาะจักสิย่างทางใดเนาะ
ตาผู้เฒ่านี่เนาะ
เอาล่ะท่านผู้ชมเฮาสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อี พี หน้าจังพุ่นละโอกาสหน้าพุ่นละบัดนี้จักมื้อใดแล้วเนาะจะได้มาหาน้องๆเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาคอมเมนต์เด้อผู้ใดที่คิดฮอดน้องตุ่นเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ได้
แม่น เพื่อได้ให้ไอ้จอยมาหาอีกเราว่าเอฟ
อ่าพอได้
ซี ได้คิดฮอดได้เราได้คิดฮอดนะเนาะ
อ่า คิดคือกันแต่เฮาเว้าเออต่างหน้า
จบเอ้ยเนาะ
ตาม
จัง
เอฟ ซี
นา
นะ
เลย
เอฟ ซี เพิ่น
โอเคท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สบายดี
สวัสดีเด้อบ๊ายบายไป